รู้จักแล้วล่ะครับเพราะว่ามีทั่วไปครับกับตัวนี้
กลมกลม
นี่อันนี้เรียนรู้บ่อยแล้วเนาะ
ครับใกล้ตา ครับ
กลมกลมปากกา
ตัวนี้นะครับ
ทำมังเหรอ
ทำมังก็คือต้นแมงดา
ครับ
เนี่ยเหรอไหนดมกินนี่
กินเป็นแมงกินแมงเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เอามาดมดูได้นะครับ
เราไปทำน้ำพริก
เด็ดให้
มาดมดูมาดมดู
แมงดาได้ไหม
จะชอบฉีกเจ้าอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
เออเอา
ถ้า
เจ้าของหวง
หวงไม่ได้
เออ เดี๋ยวจะทำน้ำพริกแมงดาขายเว้ยเอาใบใส่
ครับจะหอมมากเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับ
เราแม่ตัวแมงดาใส่
คุณหมอครับ
ให้ใบฉีกกัน
แบ่งกันครับแบ่งกันนะครับครับ
อยากจะถามว่า ปลูกกลางแดดดี
แต่พี่ไม่จะเอาหมดเลยอ่ะไม่ได้
คนละนิดคนละนิดครับคนละนิดครับผม
ดมแล้วค่ะดมแล้ว
ครับ
ให้ใส่ปาก
ไปดมที่บ้าน
โอเค
ครับ
จะเหมือนแมงดาไหม
กินด้วย
ครับ
ให้กินเลย
ไปทำพวกน้ำพริกอร่อยนะครับตัวนี้
ใช้ใบมันนี่แหละ
ครับ
ใช้ใบนะคะ
คือเราจะได้ไปทำน้ำพริกเผาแมงดา
ครับเอาไปปลูกไว้เลยครับ
นี่แหละ นี่แหละ
ครับเอาใบเขามาทำน้ำพริก
ไปเลยค่ะนี่กำลังแตก
มันเหมือน
ครับ
ยอด
จริงป่ะนะมันเหมือนไหมพวกเราอะเหมือนแมงดาจริงไหม
ครับ
ให้เคี้ยวอย่าดมอย่างเดียวกินก็ไปแล้วกลืนน้ำลายลงไป
ครับ
อะไรที่มันแปลกๆเราชอบทำ
เลย นี่แหละค่ะ
อีสานเขาเรียก
เออเหมือนจริงๆ
แมงดา
ใช้ใบนะคะ
อืม
และกิน ไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นอะไรมันเหมือนกันหมด
เราชอบทำ นวัตกรรมใหม่ๆคิด
มันเป็นสมุนไพร
ครับ
จากความคิดของเราเอง
ที่หายากมาก
ครับ
เราไม่ต้องไปทำ
นะ แล้วเราต้องอนุรักษ์เอาไว้
ผมว่าไปทำลูกประคบน่าจะดีนะครับ
นะคะ ไม่เอาไว้ทำกับข้าวกิน
หอมไหม
อะไรก็จะทำลูกประคบหมดเลยเจ้าอะ
<laughs> ส่วนมากทำกับข้าวครับว่าของหายาก
หมอครับ
ครับ
ซื้อไปนี่ ตากแดดเยอะได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรเพราะเป็นไม้
ได้ครับเอาต้นไปปลูกครับ
ว่าไม่ตายนะ
ยืนต้น
ไม้ยืนต้นแล้วเก็บใบครับผม
ไม้ยืนต้น
อ๋อมันเป็นต้นใหญ่
ครับเก็บใบ
พอดีผมซื้อไปต้น
เลยใช่ไหม
ไม่ใช่จะต้นใหญ่ขนาดนะ
หนึ่งตายไปแล้วปลูก
ครับ
ได้
ที่บ้านเราปลูกต้น
กลางแดดไปหน่อยหรือเปล่า
เป็นไม้พุ่มเป็นไม้พุ่มนะ
เป็นไม้ขนาดพุ่มครับตัวนี้
นี่แหละ หายากมากเดี๋ยวก็ใครจะเอาค่อยว่ากัน
ครับ
นี่เราต้องปลูกต้นไว้หลังบ้าน
ผ่านนะครับ อันนี้
แล้วส่วน
อันนี้เห็นที่มีเยอะแยะ
อ้าว
ทรหด
เพชร
เอา
ไปครับแต่ละ
สังฆาต
ใหม่
คนครับ
เอ้ยทดสอบ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ตัวนี้ครับ
ตามเดี๋ยวให้แล้ว
ทรหดไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพชรสังฆาตเอารางวัลมา
อ๋อเป็นสังฆาต
เขาก็เขียนป้ายอยู่ว่าเพชร
แกลิซี่ดวงใช่ไหม
ไม่ได้
สังฆาต
ครับ
ครับผม
อ่านเลย
อันนี้ครับเพชรสังฆาตครับ
เห็นพวกช้างเยอะแยะ
เนี่ยกำลังเลื้อย
วิธีการกินนะครับจากการกินครับ
ปลูกไว้เลย ปลูกไว้ที่รั้ว
หั่นเป็นแว่น
ครับเป็นข้อข้อครับเราต้องห่อใบผักหรือยัดใส่มะขาม
ใบมะขามมะขาม
ถ้างั้นว่ายางเขาคันนะครับ
แก้ริดสีดวง
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่าให้ยางนี่โดนผิวนะครับคันครับ
มันคัน
คันเหรอ
ครับ
เนาะ
หรือเราจะไปทำน้ำมันเกี่ยวกับกระดูกแตก ดีมากเลยครับพวกกระดูกหักกระดูกแตกครับผมดีครับตัวนี้
คันไว
แต่ข้อระวังอย่าให้ยางเขาโดนนะครับ
มันคัน
คัน
มันคันเลย
แล้วเวลาใช้ต้องล้างก่อนใช่ไหม
อ๋อกินก็ต้อง
ไม่ครับ
เราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนสิคะก่อนเราล้างอ่ะ
ครับวิธีใช้เนี่ยเอาผักลวกครับใบผักก็ได้หรือมะขามครับตัดนี้เป็น
อ๋อ ห่อไปข้างใน
แว่นเป็นแว่นครับแล้วก็ห่อแล้วกลืนเข้าไปเลยครับ
กลืนเข้าไปเลย
ครับ
อ๋อ
อย่าให้โดนคอผมว่ายางเขามันจะคันครับ
คันมากเลยเหรอ
คือหมอออสเนี่ยใช้
แต่ว่าถ้าเข้าไปได้
ครับให้ลงไป
ในนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ครับ
แต่
นี่
มันจะคัน
ยางมัน
คือตามที่ตำราที่บอกมานะครับฤทธิ์ดวงดีครับผม
ในไส้
ครับ
ใช่ก็หมอออสมี
ทำน้ำมัน
ที่บ้านผมเยอะอะเนี่ย
ยาฤทธิ์สีดวงที่จะต้องใช้อันนี้นะคะ
ครับ
ใช้เพชรสังฆาตนี่แหละเนี่ยจะต้องใช้แต่ว่าเราทำเป็นตำรับยาซึ่งมียาทั้งหมด7ตัว
ตำรับ
โอ้
ซึ่งรักษาเกี่ยวกับพวกฤทธิ์
อ่า